สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
ใช่มีปืนพกปืนมา สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family ปู้แมวปู้แมว
วันนี้คือเลยวันเลยนะ
เลยอะไร
เลยวันอะไรนะ
<laughs> ไปเดี๋ยววันนี้
เลยวันอะไรนะ
ป๊าป๊ากับชมพูจะพาไปดู เขามันเป็นร้านเหมือนร้านตุ๊กตาอะไรไม่รู้ว่ามีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวป๊าพาไปดูไป
ไปแล้วไปซื้อแล้ว
แล้วแวว เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่หน้าร้านเลยนะครับ
ซื้อแล้วเนี่ย ไปซื้อ ป๊าป๊าเรามาเล่นแข่งกันนะคะถึงตรงนู้นก่อนแต่ว่าห้ามโดนเส้นอันนี้เนี่ย 1 2 3
เอาชมพูโดนเส้น
ยังไม่โดน
ชมพูโดนเส้นอายุธ นี่ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับร้านนี้วันนี้ที่เราจะมารีวิวกัน ไปกันเลยชื่อ มินิอะไรสักอย่างไม่รู้
ป๊าป๊าหนูชนะแล้ว
โอเคชมพูชนะไปชมพูพาเพื่อนไปดูซิตั้งแต่หน้าร้านเลยมีอะไรบ้าง นี่ นี่ ยังไง เอาดิ ไหนดูดิตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวจิ๋วเนี่ย299 บาท
ดูตรงนี้ ชีน้ำมันไม่มี
อุ้ยนี่ ชมพูหาตัวอะไร
ชีน้ำไม่รู้ว่าชีน้ำมันมีไหมนี่คือชีน้ำมันไง
ชินนามอนอะไรอ่ะ
ก็ชีน้ำมันโลไงหนูชอบโลหนูชอบมัน
โอ้โหมานี่ เจ้าหญิง
มันเอาไว้วางตรงโต๊ะตกแต่งใช่ไหม
ใช่เอาไว้โชว์
นี่ไงเดี๋ยวมันก็ฮิต
มา หยิบเอา
ไปตัวอื่นมารู้แล้วอันนี้คืออะไร
ตัวนี้
ไหน
Bubble
อะไรนะ
Bubble
บับเบิ้ล อะไร
อุลตร้าแมนจีดไง
ใช่เปล่า
จำยังไม่เคยดูยังไม่ได้ดูนานแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ดูนานแล้ว
ใช่จี๊ดเปล่า
ใช่ดิ
อ๋อใช่ก็ใช่
จำไม่ได้หรอก
อุลตร้าแมนจี๊ด
ที่แบบเนื้อมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่เขาเรียกว่านาฬิกา
นาฬิกาแบบอุลตร้าแมนจีด
ไปดูต่อที่มีอะไรอีกเนี่ย
ตรงนี้ว่า
โหมีแต่ของแปลกๆนั้นเลยชมพู
นี่มันเป็นของเล่นชัดๆค่ะ
ใช่ไหม ไปดูต่อสิ
ตุ๊กตา
ฮะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไร เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไร
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไร
อันนี้ตุ๊กตาไม่รู้เป็นตุ๊กตา
อันนี้วัว
วัว
อันนี้อะไร
หมีหนูชอบหมีที่สุดแหละ
สวยไหม
สวย
อันนี้อะไร
นุ่มมากกบกบ
กบ นุ่มมากเลยเหรอ
นี่คือหน้ากาก หน้ากาก
หน้ากากเหรอ
ใช่หน้ากากของซุปเปอร์แมนเบลลี่
นี่โอ้โห ชาชมพูไหนเอามาหน้ามาเทียบสิ อะไรลองพูดสิ ทำท่าดิอุลตร้าแมนจี๊ด
จำไม่ได้ นี่คืออะไรอ่ะ
จำไม่ได้ชมพูบอกจำไม่ได้โอ้โห
นี่คืออะไรเอ้ยบีไม่ได้ อันนี้คือโรบิก
ฮะ
โรบิกโรบิก
รูบิก พูดใหม่ทีนี้
รูบิก
เออไม่ใช่โรบิก <laughs> แต่ไม่เป็นไรไอชมพูอายุยังน้อยอยู่ เอา นี่อันนี้
วิ่งวนวิ่งวน
ดูซิมีอะไรอีกอันนี้โซนอะไรเนี่ย
เอเลี่ยน
อันนี้เครื่องเขียนชมพู
เอเลี่ยน เอเลี่ยน
ไหน
เอเลี่ยนแน่นอนสามตา
อันนี้ตัวจาก Toy Story
หนูไม่เลยจ้ะ แต่เคยเห็นหน้าตาอันนี้ที่เราเคยกินนี่ หนูเคยกินอันนี้
ไหน อันตี้แอด
อันที่อัน หนุ่มสปาง นี่คืออะไร
อันนี้คือตัว
หนูเคยเห็น
หมากรุกลูก
หมากรุกอันนี้ in the Barbie girl in the Barbie world
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
นี่ไง Barbie
โอ้บาร์บี้
in the Barbie boy อะไรบอลี่ baby boy baby bear
อุ้ยนี่ไดโนเสาร์นี่นะ
ป้าดูอันนี้ดิ
ไหน อะไรอ่ะ
ก็แบบเอาไว้กดๆแหละสู้กันอ่ะสู้กันอ่ะกดๆแล้วใครแล้วของใครอ่ะ ปุ้งอย่างเงี้ยไอตัวเขียวๆเนี่ย
เอาลุกมาลูก
ก็คือแสดงว่าตัวที่แบบ เป็นอย่างเป็นอย่างตัวเนี้ยแสดงว่าแพ้เพราะว่าโดนตีจน
<laughs> อุ้ย นี่มันโซนสีชมพูนี่นะ นี่มันโซนสีชมพูนี่นะ
น้ำน่ารักอ่ะ
อะไร
น้ำน่ารักมาก
น่ารักไหม
น่ารักนะ
ตัวอะไรอ่ะ
ก็มีกูมองปองกูมอง
ไหนมันคือตัวอะไรอะลูก
จำหนูเคยเห็นมันแต่ว่าหนูจำแต่ว่า เอาไว้แบบไปถ้าเราซื้อเนี้ยหนูจะเอาอันนี้ทำอะไรรู้ไหม
เอาไปทำอะไร
เอาแล้วหนูก็จะไปเอาแบบ ของเล่นน้ำจิ๋วๆของหนูมาเล่นอ่ะแล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยอ่ะแล้วหนูก็จะแบบเคนแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปใส่ลงไป
อ๋อ
แล้วมันมาซื้อน้ำอ่ะ ส่วนต่อไปตัวนี้เคยดูแล้วตัวนี้แหละเคยดูแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ยเหรอ
ใช่ตัวผู้หญิง แล้วก็เป็นตุ๊กตา
เฮ้ยหมีตัวนี้น่าคุ้นๆนะเนี่ย
หมีแพนด้า
หมีแพนด้า
หมีแพนด้า หมีน่ารักไหม
เออนี่อะไรกระเป๋าใช่ปะ
น่าจะใช่
กระเป๋าลูกเอ้ยไม่ใช่สิ ข้างในน่าจะเป็นผ้าห่มอะลูก ของเด็ก โอ้นี่มีแปรงสีฟันด้วยครับ ตรงไหน
ตรงนั้นน่ะ
ไปไป ไหนอยากโชว์อะไร
มันว่ายน้ำ ว่ายน้ำ
โอ้โห
เรื่อยๆ
มีอะไรอีกอะ
แล้วก็มี
ไปดูนาฬิกา
นี่
ดูนาฬิกา
เฮ้ยเป็ดตัวนี้ตายแล้ว
ไหนตุยตุยเลย
ตุเย่ตุเย่
ตุยเย่อ๋อตุยเย่นะ ตายก็คือตุยเย่นะครับ นี่อะไรเนี่ยนาฬิกา นาฬิกา
เจอสิ่งที่น่ารักมาก เฮ้ย ปิกาจู ปิกาจู
อะไรนะ
ปิกาจู
ไหนเราทำเสียงปิกาจูดิ
ปิกาปิ ปิกาจู
ปิกาจู จู ป๊าป๊าดูตรงนี้ ต้องดูนี้น่ารักมาก
อ๋อตัวเนี้ยเหรอ
น่ารักมาก
เออน่ารักมากเลยอะเนี่ยเดี๋ยวป๊าถ่ายคลิปนี้ไว้ใช่ปะแล้วก็ถ้าเกิดมาม้าเห็นคลิปเนี้ยเดี๋ยวให้มาม้าเขาพามาซื้อตัวนี้เนาะดีปะ แต่เราต้องตกลงกันว่าเราจะไม่บอกมาม้านะว่าในคลิปเนี่ยเราคุยกันไว้แบบนี้ถ้ามาม้าเขาไปดูคลิปแล้วเขาเห็นเองอ่ะให้เขาพามาซื้อ
เย่
ดีปะ อ่ะ
เอาอยากซื้อ
ดูซิตัวเท่าไหร่เนี่ย269 บาทตัวนี้นะจำไว้นะชมพูจำไว้นะ
จำด้วยสีชมพู
อ่า ไป
มี
มีอะไรอีก นี่ทิกเกอร์ทิกเกอร์
อย่าลืมให้หนูไปซื้ออย่าลืมไปซื้ออันนี้ด้วยนะตุ๊กตา
บอกมาม้าสิอ่ะอ่ะชมพู
อยากซื้อตุ๊กตาตัวนี้
<laughs>
ตัวเนี้ย
อันนี้เป็นอะไรความในใจใช่ไหม <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวถ้ามาม้าเห็นคลิปนี้นะครับมาม้าต้องมาซื้อให้ลูกนะ เออ อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะดูดิดูหน้ามันก่อน
อืม อื้อหือ ไปชมพู
ก็ได้เอาเพราะว่าป๊าบอกว่าเดี๋ยวป๊าจะแอบ มาชื่อกับหนู
<laughs> มาม้าไม่ให้ซื้อมาม้าบอกว่า ถ้าที่บ้านตุ๊กตาที่บ้านชมพูมีตุ๊กตาเยอะแล้วถ้า
เป็นล้านตัว
ซื้อตัวนี้อีกยังไงนะ ก็ ไม่ได้เข้าฮาร์เบอร์แลนด์
แต่ป๊าบอกว่าเดี๋ยวแอบมาซื้อ
หนูจะไปพูดดังทำไมเดี๋ยวมาม้าได้ยิน <laughs> โอเคเอาเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย
ถ้างั้นป๊าไม่ต้องเอาคลิปนี้ให้มาดู
โอเคโอเคโอเค
แล้วมันจะไม่รู้
โอเคโอเคเอาบ๊ายบายเพื่อนก่อน
ไม่รู้บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย